น้าตุลก็ขอฝากเอาไว้ว่าถ้าอยากจะร่างกายดีเราไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เชื่อนะตุลนะครับว่าปลายเมษารับประกันได้เลยว่า เราจะ พ้นจากเรื่อง ไวรัสโควิด -19 แน่นอนขอเวลาอดทนกันนะเราต้องอดทนต่อสู้กันไปนะครับภายใน1เดือนเนี้ยนักตุนเชื่อว่าดีถ้าออกนอกบ้านไม่ได้ก็โทรสั่งซื้อของออนไลน์กันนะครับของออนไลน์ที่มีจำหน่ายมากมายหลายชนิดส่งถึงบ้านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นสิ่งของเครื่องใช้และเป็นยาที่สร้างภูมิคุ้มกันอย่าง X-CORDY ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ X-CORDY นี่กล่องตัวจริงนะครับข้างในจะเป็นแผงมีทั้งหมด30แผงทานได้วันละเม็ดก็พอถ้าแค่สร้างภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเรารู้สึกป่วยหรือว่าอายุมากแล้วเราก็ทาน2แคปซูลนะครับเป็นแคปซูลนะครับท่านผู้ชมครับ ถั่งเช่า 100% X-CORDY คุณเลอพงษ์เกตชูขอบคุณครับโอ้เข้ามาให้กำลังใจนักตุนอีกแล้วนะครับนี่ครับคุณ X-CORDY นะครับถ้ากล่องหนึ่งก็ 1,290 บาท2กล่องก็เขาให้ 2,500 เลยอ่ะลดราคาให้เป็นให้ 2,500 แล้วแถมอีกกล่องหนึ่งแบบนี้เป็นกล่องที่3คิดดูนะครับถ้าซื้อช่วงนี้ช่วงที่เราต่างก็เป็นทุกข์เรื่องสุขภาพ X-CORDY คุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญส่งเสริมสุขภาพของทุกคนนะครับลดราคาโปรโมชั่นให้นะครับแถมไม่ใช่ลดราคาแถมซื้อ2กล่อง 2,500 บาทแถม1กล่องครับในราคา 1,290 บาท ให้ฟรีเลย นะฮะนะรีบโทรศัพท์ไปเลยครับโทรศัพท์เดี๋ยวเบอร์โทรนี่เบอร์โทรนี่ก็มีหลายคนนะครับ โทรไปที่เอเย่นต์ของเขาก็ได้คุณหนิง 0985639278 0985639278 คุณหนิงนะครับนี่แหละครับก็ไปซื้อเขาได้ให้รถประส่งได้เลยนะครับประส่งถึงบ้านได้เลยซื้อ2กล่องแถม1กล่องเฉพาะช่วงนี้ถึงสิ้นเมษาก็บอกแล้วนะตุลรับประกันว่าสิ้นเมษาทุกอย่างจะเดินสะพรั่งเครื่องจักรก็จะเดินหมุนหมุนเดินเดินเครื่องกันว่าเราจะคึกคักและเราจะสนุกสนานกันอีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันซึมเศร้าช่วงนี้ก็เป็นระยะหนึ่งระยะตื่นแต่พอเวลาเราคุมอยู่เราเชื่อทางการเราเชื่อว่าเราป้องกันตัวเองได้คนที่เขารู้ว่าเขาเป็นคนเสี่ยงหรือเขาป่วยเขารักษาหายแล้วทีนี้ออกมาอยู่ร่วมกันเหมือนเดิมแถมมีการป้องกันตัวเองได้ดีกว่าเดิมโรคอื่นๆใหม่ๆก็จะเข้ามาสู่เราไม่ได้อีกเราจะเก่งขึ้นนะครับขณะเดียวกันถึงวันนั้น ไม่แถมแล้วคราวนี้ ธุรกิจมันเดินแล้วดิทุกคนมีตังค์แล้วนี่ ไปขายของได้เงินได้ทองมาซื้อเขาสิกล่องละ100กล่องละ 1,290 บาทเห็นไหมครับแต่ช่วงนี้ถึงสิ้นเมษาช่วงที่เงินทองล่อยหลอ งานการขายของอะไรก็ คนมาซื้อน้อยลงเอาอย่างนี้ X-CORDY แถม2กล่องแถม1กล่อง ถึงสิ้นเดือนเมษาแล้วหลังจากนั้นเราไม่แถมเราจะ บอกอีกทีหนึ่งว่าเราจะให้อะไร <laughs> อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนตอนนี้ ซื้อของแถมเขาเป็นโอกาสแล้วซื้อของถูกๆซื้อของที่เขาให้ในราคาไม่แพงไม่ดีหรอเอางี้ โทรไปที่คุณหนิงนะคุณหนิงเป็นเอเย่นต์ 098 563 9278 จดแล้วใช่ไหมครับลองโทรไปนะแล้วตุ๊กก็บอกทุกวันแหละนะครับนี่แหละก็ทำให้นักตุนมีภูมิคุ้มกันที่ดีเชื่อนักตุนนะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในช่วงไวรัสโควิด -19 นี้ต้องถั่งเช่า X-CORDY ราชาแห่งสมุนไพรยาอายุวัฒนะครับ